อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะฮะก็มาพบกันนะครับผมในช่วงตอนค่ำๆของวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ตรงกับวันเสาร์นั่นเองเนาะนะครับในคลิปนี้นะฮะช่วงนี้แอดก็เพิ่งเลิกงานนะครับก็เลยรีบนำข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะฮะก็ ทำการบ้านให้ดีๆนะฮะอาจจะได้รับทรัพย์กันเต็มๆนะฮะก็ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของ @หนุ่ม ตาคลีเป็นของแท้นะฮะ 100% เลย เลขชุด2ตัวบนตรงๆ@Sayanนะฮะ แอดกิ่งขนมปักกิ่งแล้วก็จะมีข้อมูลของเลขดับบนทุกๆหลัก@MALIKนะครับและก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของชุด3ตัวบน6ชุดคนคอหวยนะฮะซึ่งชุดนี้งวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะฮะก็จะมีชุด3ตัวบน6ชุดด้วยกันจะมี038ที่เป็นชุดเด่นสุดๆเลยในงวดนี้นะครับชุดรองก็จะมี438 738 057 058 และ035นะฮะ ก็ใครที่ติดตามของชุด3ตัวบนคนคอหวยนะฮะก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อนะฮะก็ลงณวันที่18เดือน5 64นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของครบบนนะฮะหรือว่าครบ3ตัวบนรอรับตังนะฮะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับในงวดนี้เราก็สู้ต่อนะฮะก็จะมีชุด ครบบนจะมี0นะครับ1 3 5 7และ6ก็6ตัวด้วยกันในงวดนี้สมาชิกก็ไปลองจับกันดูนะครับและก็ใบนี้จะเป็นใบข้อมูลของแต้มรวม10หน่วยบนเหมือนกันนะฮะจะมี1นะครับ2 3 4 7 8และ9นะฮะก็7ตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับใครที่ชอบนะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ ลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากรอรับตังค์ด้วยนะครับ เราจะไปต่อที่ข้อมูลของชุดเลขล่าง 3 สูตรชน ของแอดนันนะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้าชุดเด่นชุดตัดล่างเนาะไปขึ้นบน 97 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนนะฮะในงวดนี้วันที่ 1 เดือน 6 2564 ก็มาอัปเดตให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะมี 94 นะครับ 95 96 25 26 และ 35 36 ทั้งหมดก็7 ชุดด้วยกันนะครับใครที่ชอบนะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดล่าง7 ชุดแอดนันด้วยนะครับ เราจะไปต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวอาจารย์ยศนะฮะซึ่งชุดนี้ก็ทั้ง2ชุดนี้ ก็เป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่3และก็เลขวิ่งล่างจะเป็น4นะฮะในงวดนี้ใครที่ชอบชุดไหนนะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ ลุ้นกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ยศด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เอกสิทธิ์นะฮะซึ่งชุดนี้ก็เข้ามาแล้ว 2-3 งวดติดๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ให้เข้าเลขเด่นบนจะเป็น 7 นะฮะให้เข้า 7 หลัก 10 ของ 3 ตัวบนบนก็ออก 5 7 9 นะครับผมในงวดใหม่จะมี 7 8 และก็ 0 ให้มาตัวเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับในงวดนี้จะไปต่อหรือไม่เราต้องมาลุ้นกันนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยนะครับ เราจะไปต่อที่ข้อมูลของสูตรหวยโบราณเป็นชุด2ตัวบนล่างนะฮะงวดที่ผ่านมานี้ชุดนี้ให้เข้ามาแล้ว 2-3 งวดติดๆเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้า 14 เป็นชุดล่างตรงๆนะครับในงวดใหม่นี้วันที่ 1 เดือน 6 2564 จะมีชุด2ตัวทั้งหมด7 ชุดด้วยกันจะมี 36 35 34 37 30 54 และ 27 นะฮะ แล้วก็จะมีชุด3ตัว1ชุดเน้นๆ6 2 3นะฮะใครที่ติดตามของสูตรโบราณก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้นะฮะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักหน่วยล่างอาจารย์ตีเล็กนะครับงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าเลขเด่นหลักหน่วยล่างจะเป็น4นะฮะล่างก็ออก1 4เนาะในงวดใหม่ที่วันที่1เดือน6 2564 ก็จะมีเลขเด่นหลักหน่วยล่าง1 0 2 และ3นะฮะสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับสมาชิกก็ไปหาหลัก10ลองจับคู่กันดูนะฮะแล้วก็ใบนี้แอดก็จะแถมให้เนาะเป็นชุดเลขชุด2ตัวบนอาจารย์ตีเล็กเหมือนกันนะฮะจะมี47 49 41 43 87 89 81 และ 83 นะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ตีเล็กด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเงินเทวดานะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้านะฮะให้เข้าชุด ไปลงล่าง 14นะฮะไปลงล่าง 14เนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่1เดือน6 2564จะมีชุดเลขวิ่งบนให้มาที่5ตัวเดียวนะฮะเลขวิ่งบน5ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมีชุด3ตัวที่เป็นชุดเด่นในงวดนี้จะเป็น857นะฮะตัดได้57และก็58นะครับชุดรองก็จะมี267 459 473และ748นะครับเลขวิ่งล่างก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง4ตัวเดียวเหมือนกันนะครับชุดเลขเด่นล่างก็จะมี46 49และก็45นะฮะ3ชุด3ตัวด้วยกัน แล้วก็ชุดกันก็จะมีทั้งหมดก็5ตัวนะฮะให้มาที่26 47 48 67และก็73ในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเงินเทวดาด้วยนะครับ เราจะไปต่อที่ข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนแอดMALIKนะฮะเป็นดับบนทุกๆหลักนะครับก็ถือว่าชุดนี้ให้ดับเอาอยู่เมื่อหลายงวดเหมือนกันเนาะงวดที่ผ่านมาจะเป็นเลขดับบน1นะฮะบนก็5 7 9ก็ถือว่าให้ผ่านทุกๆหลักเลยในงวดนี้วันที่1เดือน6 2564จะเป็นเลขดับบนทุกๆหลัก8ตัวเดียวนะฮะในงวดนี้ใครที่ ว่าเลข8จะมาในงวดนี้ก็ขอให้ระวังกันด้วยนะฮะเผื่อจะไม่มาเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากดับลดต้นทุนบนทุกๆหลักแอดMALIKด้วยนะครับเป็นดับสายแข็งเนาะ เราจะไปต่อที่ข้อมูลของอาจารย์กิ่งขนมปักกิ่งนะฮะรัฐกบาลนะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้า 41 นะครับเป็นชุดจับคู่2ตัวล่างเป็นตัวกลับนั่นเองล่างก็ออก14นะครับผมในงวดนี้วันที่1เดือน6 2564ก็มาอัปเดตให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะมีเลขฟันไปที่0รอง9นะฮะฟัน0รอง9นะครับแล้วก็จะมีชุด2ตัวบนล่าง8ชุด ก็จะมี03นะฮะ04 06 05 93 94 95และก็96ในงวดนี้แล้วก็จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมดก็16ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่803จนถึง696ให้มาตามนี้สมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งด้วยนะฮะใครที่รออยู่ก็มาเซฟเก็บไว้นะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของชุด 2 ตัวบนตรงๆ @Sayan นะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้งวดที่ผ่านมานะฮะ ค่อยเข้ามาแล้ว 4 งวดติดๆเลยนะฮะก็ถือว่าให้เข้ามาต่อเนื่องนะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้า 79 เป็นชุด 2 ตัวบนตรงๆในงวดใหม่นี้ก็มาลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะมีชุด 2 ตัวบนทั้งหมดก็ 16 ชุดด้วยกันเนาะจะมี 08 09 00 01 นะครับ 18 19 10 11 28 29 20 21 และ 38 39 30 31 นะครับ ใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก@Sayanด้วยนะครับ เราจะไปต่อที่ข้อมูลของ@หนุ่มตาคลีของแท้ 100% แน่นอนนะฮะหลายช่องก็อาจจะลงข้อมูลให้แล้วน่าจะเป็นข้อมูลปลอมนะฮะซึ่งชุดปลอมนั้นแอดจะไม่นำมาลงให้อย่างแน่นอนนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนให้กับทางช่องนะฮะซึ่งในคลิปนี้ของแท้ก็มาลงให้แล้วนะฮะวันที่ 1 เดือน 6 2564 จะเป็นเลขวิ่งบนจะเป็น 7 ตัวเดียวนะฮะแล้วก็ชุดฟันธง 6 ประตูด้วยกันเนาะจะมี 4 5 7 4 7 5 5 4 7 5 7 4 7 4 5 และ 7 5 4 6 ประตูด้วยกันในงวดนี้ชุดเบิ้ลก็จะมี 7 3 7 7 4 7 7 5 7 และ 797 นะฮะชุดรองให้มาที่ 37 387 702 และ 937 นะฮะ ใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก@หนุ่มตาคลีเป็นของแท้ 100% แน่นอนนะฮะ